สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับผมเจอกับยุ้ยหงคือเก่าครับเพื่อนๆครับมื้อนี้ยุ้ยหงพาเพื่อนๆมาต้มน้ำเก๊กฮวยเนาะครับเนาะสูตรของยุ้ยหงเองเนาะครับเนาะ บางท่านอาจจะ มันก็บ่ได้ยากอิหยังเนาะครับเนาะอุปกรณ์ก็บ่หลายครับเพื่อนๆครับ ก็มีดอกเก๊กฮวยครับเพื่อนๆครับ ดอกเก๊กฮวยมีเม็ดพุดจีนครับเพื่อนๆครับ ที่เห็นเหลืองๆนะเป็นเพราะว่าเม็ดตัวนี้ครับเพื่อนๆครับเราบ่ได้ใส่สีนะครับเพื่อนๆครับ น้ำตาลยุ้ยหงจะใส่ครึ่งกิโลครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ น้ำประมาณ4ลิตรเนาะครับเนาะ ยุ้ยหงจะมีใบเตยด้วยครับเพื่อนๆสูตรยุ้ยหงใส่ใบเตยด้วยครับเพื่อนๆมาเบิ่งกันเลยครับ มาเบิ่งกันว่ายุ้ยหงสิต้มจั่งใดเนาะครับเนาะ อันดับแรกครับเพื่อนๆครับเราจะเอาเม็ดพุดจีนนี้ มาทุบก่อนเนาะครับเนาะ ใส่แค่เม็ดเดียวครับเพื่อนๆครับน้ำ4ลิตร แต่ถ้าเพื่อนๆสิเฮ็ดหลายๆเฮ็ดทำขายเราก็ต้องเพิ่มสัดส่วนขึ้นเนาะครับเนาะ ที่เราสังเกตเห็นน้ำสีเหลืองๆมันเหลืองเพราะตัวนี้ครับเพื่อนๆครับ เม็ดพุดจีนนี่เนาะครับเนาะเราก็ ใส่เลยครับเพื่อนๆ เม็ดเดียวพอเนาะครับเนาะเม็ดเดียวพอ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลครับประมาณนะครับเนาะอยู่หงประมาณเลยเพราะว่า ครึ่งกิโลครับ ใส่ลงไปครับเพื่อนๆ ครับ ประมาณครึ่งกิโลเนาะครับเนาะ หลังจากนั้นครับเพื่อนๆครับ ยี่หงจะใส่ใบเตยเนาะครับเนาะประมาณ 3-4 ใบครับเพื่อนๆ 3-4 ใบ ครับ ครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สิเอาไปตั้งไฟเนาะครับเนาะ หลังจากนั้นครับเพื่อนๆพอเราเอานี่ไปตั้งไฟเนาะครับเนาะพอน้ำเดือดปุ๊บ เราค่อยใส่ดอกเนาะครับเนาะเพื่อนๆเนาะเราใส่ครึ่งหนึ่งครับนี่ ใส่ครึ่งถุงเนาะครับเนาะ ไปครับตั้งไฟเลยครับ เราจะต้มให้มันเดือดเนาะครับเนาะ แล้ว เราก็ค่อยเติมดอกทีหลังครับเพื่อนๆครับ ครับผมตอนนี้น้ำเก๊กฮวยของเราก็กำลังเดือดเนาะครับเนาะเพื่อนๆครับเราก็จะใส่ดอกเก๊กฮวยครับเพื่อนๆครับเครื่องถุงครับเพื่อนๆครับ ใส่ลงไปแล้วครับ ครับเราก็ใส่ เครื่องถุงเนาะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ ปิดไฟเลยครับเพื่อนๆครับ เราปิดไฟเลยเนาะ ปิดไฟครับ ปิดไฟ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้10นาทีครับเพื่อนๆครับ ทิ้งไว้10นาทีนะครับเนาะ แล้วเราจะมากรองครับเพื่อนๆครับ น้ำของเรานี่ก็จะใสเนาะครับเนาะสีเหลืองธรรมชาติเนาะครับเนาะ ครับผมเราต้มสำเร็จแล้วเนาะครับเนาะเราก็กรองครับเพื่อนๆครับ สีสวยเนาะครับเนาะ ยุ้ยหงษ์ก็เฮ็ดสูตรนี้ขายมานานแล้วครับเพื่อนๆสูตรนี้สูตรง่ายๆเนาะครับเนาะ ก็จะได้น้ำเก๊กฮวย ครับเนาะ ครับ ยุ้ยหงษ์ก็จะกรอกใส่ถุงเนาะครับเนาะ ก็ได้ประมาณ10กว่าถุงครับขายถุงละ10บาทเนาะครับเนาะ ต้นทุนเราก็ บ่หลายเนาะครับเนาะประมาณ30-40 บาทเนาะครับเนาะต้นทุนเนาะ กำไรก็ครึ่งต่อครึ่งเนาะครับเนาะเพื่อนๆครับจังไดแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆเนาะครับเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผมอย่าลืมครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับยุ้ยหงษ์เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะครับเนาะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ